ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาเปลี่ยนน้ำมัน หล่อเย็นของหม้อน้ำกันนะครับ คือตัวนี้ แล้วก็ถังตัวนี้นะครับ ส่วนน้ำยาหม้อน้ำที่ใช้ผมก็จะใช้ เป็นของ Isuzu Long Life Coolant นะครับ เพราะว่าตามคู่มือเขาให้ใส่อย่างนี้นะครับ โอเค นะครับของผมเป็น Isuzu dmax ปี 2011 นะครับผม ทีนี้ อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมตัวกันก่อนนะครับ ผมก็จะมีขวดน้ำ เอาไว้ดูดถ่ายน้ำมัน หล่อเย็นตัวเก่าทิ้ง แล้วก็ตวงให้เท่ากันนะครับ ที่สำคัญ ให้เพื่อนๆล็อกล้อไว้นะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังเพื่อความปลอดภัย ผมก็ล็อกอีกชั้นหนึ่ง ผมก็จะมีเตียงนอนในการทำงานง่ายขึ้น นะครับ เพราะว่าพอ service บ่อยๆ ผมก็เห็นว่ามันเข้าออกใต้ท้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์บ่อยครั้ง นะครับ นั้น เราก็จะถอดน็อต แผงตัวนี้ออกนะครับ แผงกันชนด้านล่าง ด้วยประแจบล็อก เบอร์อะไรใช่ไหมครับ ผมเทียบดูก่อน เพราะผมก็ยังไม่เคยแกะตัวนี้ เดี๋ยวผมลองเอาเบอร์12เข้าไป ได้ เบอร์14โอเค นี่ก็จะใช้ประแจบล็อกเบอร์14กันนะครับ จะต่อด้ามก็ได้ไม่ต่อด้ามก็ได้ วิธีการเราก็คลายให้มันหลวมก่อน แล้วค่อยมุด ถ้าไม่เมื่อย ถ้าน็อต อยู่ล่างนี้เราก็ หมุนตามเข็มไปนะครับ จะมีทั้งหมด4ตัว โอเค เราถอดออกไปตัวหน้า เราคลายตัวหน้าก่อน ตัวหน้าไม่ต้องถอดหมดนะครับ ด้านหน้าเราคลาย พอหลวมๆพอเพราะว่า มันจะเป็นหัวสไลด์ได้ แต่น็อตสองตัวหลังเราต้องถอดออก ถอดออกหมดทั้งตัว ต้องระวังไอ้นี่มันหล่นใส่หัวด้วยนะครับเหล็กตัวนี้ ด้านหน้า ด้านหน้าไม่ต้องถอดหมดนะครับเพราะว่า เราใส่กลับเราก็จะได้เกี่ยวด้านหน้าไว้ก่อน โอเคน็อตตัวหลังหลุดแล้วนะครับ สไลด์มาข้างหน้านะครับ แบบนี้นะครับ โอเค เราก็จะเห็นตัวนี้แหละ ตัว วาล์วถ่ายน้ำนะครับนี่มันจะเป็น ลูกบิดอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็จะคลายให้มันหลวมๆไว้ก่อนแต่เราอย่าเพิ่งปล่อยนะครับนี่มันจะตึงมือนะครับเวลาเราใส่ เราคลายไว้ก่อนเดี๋ยวเราก็จะล้วงเข้ามาเราไม่ต้องมุดตอนเราถ่ายน้ำมันทิ้งครับ จากนั้นใช้ประแจตัวทีนะครับ เบอร์10ประแจแหวนน่าจะทำงานง่ายกว่านะ เบอร์10มันเกะกะ ผมก็จะแกะดูก่อนนะว่า สายมันอยู่ยังไงบ้าง โอเค สายมีเฉพาะ เทมนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรายกไปทั้งถังเลยไปล้าง เราก็ไม่ต้องดูดตรงนี้ละ เดี๋ยวเราปล่อยข้างล่างออก เปิดฝาบนปล่อยล่าง แล้วก็พอน้ำมันหมดเราก็ยกตัวนี้ไปหาถังหาขันมารับนิดๆเผื่อมันเหลือ โอเค ก็เปิดฝาหม้อน้ำด้านบนนี้ไว้นะครับ โอเคมันมีน้ำเก่าซึมออก เช็ดไว้ก่อนนะครับ ไม่ว่ามันจะกัดหรือไม่กัดป้องกันไว้ก่อน หม้อน้ำ เราก็จะขันวาล์วถ่ายกัน หาถังมารับก็นิดยังดี ผมจะไม่เอาจุกออกก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันเต็มผมเอาไปเทก่อน นี่เราก็ถ่ายออกมาหมดแล้วนะครับ น้ำยาหล่อเย็นของเดิมมัน ออกดำๆนะครับ มันมีส่วนผสมของน้ำมันนิดหน่อย เพื่อป้องกันสนิมนะครับ คิดว่า ครับจากนั้นนะครับ เราก็ได้ถอดหม้อกรอง ไม่ใช่หม้อกรองหม้อพักน้ำยาหม้อน้ำอันเก่าไปเทน้ำออกแล้วก็ล้าง รอไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ เราก็จะมา ใช้น้ำผมใช้น้ำบ่อเป็นปั๊มนะครับ ก็จะกรอกลงไปในนี้ แล้วก็ให้มันออกทางรูถ่ายด้านล่างนะครับ ผมก็ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เป็น รองนะครับ เพื่อกรองพวกเศษตะไคร่น้ำ ด้านล่างน้ำยาก็จะถ่ายอยู่ที่วาล์วอยู่นะครับ โอเค หลังจากนั้น ผมก็จะปิดวาล์วถ่ายด้านล่างแล้วนะครับ พอเต็มมือนะครับ ไม่ต้องขัดจนแน่นนะครับ โอเค แล้วก็ ล้างถังนะครับ แล้วก็สอดถังกลับเข้าไป ในกระป๋องนี้ผมรองรับไว้แต่ไม่มีน้ำเพราะมัน ได้ได้ กลับแล้วกลับแล้ว ฮะ อ๋อ ทีนี้ถังพักนี่มันจะมี รูอยู่ด้านล่างนะครับ ขยับให้รูมันลง เอาตึงๆนะ ไม่ต้องแข็งมากครับ เดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำยา โอเค หลังจากที่เราถ่ายของน้ำมัน น้ำยาหล่อเย็นหมดแล้วนะครับ เราก็ต้องมาดูคู่มือรถของท่านนะครับ นี่ก็หลักการเดียวกันนะครับ ได้ทุกรถ อันนี้ Isuzu dmax นะครับ ในเอกสารคู่มือรถก็เขียนไว้ว่าน้ำยาหล่อเย็นแท้ Isuzu นะครับ ก็คือตัวนี้ Isuzu ตัวนี้นะครับ 30-50% นะครับ อัตราส่วนระหว่างตัวนี้กับน้ำเปล่า น้ำสะอาด อันนี้วิธีผสมนะครับ แล้วแต่ถ้าเพื่อนๆเลยนะครับ พี่ๆเลย อันนี้ขวดนมผมเนี่ยมันมีขีดอยู่นี่นะครับ แบ่งสเกลให้อยู่นะครับ ผมก็ใส่น้ำไปครึ่งหนึ่งก่อน แล้วเติมน้ำยาอีกครึ่งหนึ่งมันก็ได้อัตราส่วน 50-50 กันนะครับ แล้วเราก็เติมใส่หม้อน้ำนะครับ เติมเต็มนะครับ เมื่อหม้อน้ำเราเต็มเราค่อยไปเติมในหม้อสำรอง ครับ หลังจากเติมในหม้อน้ำเต็มนะครับ เราก็มาเติมในกระปุกสำรองนะครับ ให้อยู่ระดับแม็กนะครับ ระดับแม็กเอาไว้นะครับ โอเค หลังจากที่เราเติมน้ำยาในถังสำรองถึงระดับแม็ก เติมหม้อน้ำล้นแล้วก็เราก็เอาขวดน้ำใส่น้ำยาผสมอัตรา 50-50 จ่อไว้อย่างนี้แล้วเราก็ไปสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ เปิดพัดลมเบอร์2เปิดแอร์นะครับ เดินเครื่องตั้งไว้เพื่อให้ วาล์วน้ำ ของเครื่องยนต์มันเปิดเมื่อเครื่องร้อนนะครับ เพื่อที่จะไล่ระบบน้ำนะครับ ซึ่งวิธีการนี้นะครับเป็นวิธีการที่เราไม่ไปยุ่งกับ ระบบวาล์วน้ำของเครื่องยนต์นะครับเพื่อ ป้องกันความผิดพลาดอย่างอื่น นะครับเดี๋ยวเมื่อเครื่องยนต์เดี๋ยวมันก็จะไล่ลมเอง สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ จนกว่า เราจับตรงนี้ก็ ข้างบนตรงนี้เริ่มร้อนๆแสดงวาล์วน้ำเปิด นะครับจะเห็นว่าอากาศมันจะค่อยๆกลายเป็นการไล่อากาศนะครับออกจากหม้อน้ำนะครับ เห็นนะครับ อันนี้เราเปิดแอร์นะครับเปิดพัดลมเบอร์2ไว้เลย เพื่อให้เครื่องยนต์ทำงาน สักพักแล้วเมื่อมีความร้อนนะครับ วาล์วระบบหล่อเย็นมันจะเปิด เมื่อวาล์วเปิดนะครับเดี๋ยวมันก็จะไล่อากาศ ระหว่างนั้นเราก็สังเกตใต้ท้องรถนะครับว่ามี น้ำอะไรรั่วซึมหรือเปล่า ครับหลังจากที่ผมติดตั้งเครื่องยนต์ตั้งไว้ประมาณ5นาทีแล้วก็ล้างฝาด้านใต้รอไว้นะครับก็มาจับดู ก็มีความรู้สึกว่าอุ่นๆนะครับแอร์ในรถก็เย็นพัดลมก็แรง อุ่นๆแล้วแสดงว่าวาล์วเปิดปกตินะครับน้ำยาบนขวดเราก็ ไม่ลดลงไปนะครับอากาศก็ขึ้นมาหมดแล้วก็นี่คือส่วนที่เหลือนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาออก ก็สังเกตอีกทีนึงนะครับ เมื่อเปิดน้ำออกสังเกตว่ามันหายไปนิดหน่อยแล้วก็เติมเข้าไปให้เต็มนะครับ โอเคหลังจากนั้น ก็ปิดฝาวาล์วหม้อน้ำให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ราดน้ำนิดหน่อยบริเวณที่ น้ำยามันอาจจะหกเลอะเทอะนะครับเพื่อป้องกันการกัดกร่อนตัวอื่นๆครับเช็คระดับน้ำยาหม้อน้ำนะครับระดับแม็ก โอเคก็วันนี้ก็ เป็นการคลิปถ่ายน้ำยาหม้อน้ำ Isuzu dmax นะครับ ปี 2011 เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการบำรุงรักษาดูแลรถยนต์ของเราเองนะครับในยุคโควิดอย่างนี้ ประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับ save ไปหลายบาท นะครับผมหากมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมีการ service ในการน้ำมัน power แล้วก็น้ำมันเกียร์ต่างๆต่อไปอีกนะครับสวัสดีครับ